เวลายังไม่เริ่ม คือกับติ๊กเนี่ย อาจจะคล้ายๆพี่อ้อยคือ ด้วยที่ของติ๊กเป็นคนแบบนิ่งๆเงียบๆอยู่แล้ว คือ ลักษณะเดิมก็คือจะเจียมตัวอยู่แล้ว อ่า ก็เลยตรงนี้อาจจะ ของติ๊กจะเปรียบเทียบ ตั้งแต่เข้ามาศึกษาดีกว่า ของติ๊กเลย ดูเห็นเรื่องของพระเยซูเป็นตัวอย่าง ว่าต่อให้พระองค์จะเป็น บุตรของพระเจ้า แต่พระองค์ก็ยังถ่อมตัวและถ่อมใจที่แบบ เขาเรียกว่า สอนสาวกสอนอะไรเงี้ย หรือแม้กระทั่งช่วยคนอื่นทั่วไป ของติ๊กเลยแบบ คือรู้สึกกับตัวเองว่า เออ เขาเรียกว่าน่าจะดูเป็นแบบอย่างดีกว่าว่าเราควรจะเอา สิ่งดีๆตรงเนี้ย เออมาแบ่งปันให้กับคนอื่น เพราะของติ๊กเข้าใจว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าแม้กระทั่งที่บ้านติ๊กเอง ต้องพูดไปถึงป๊าก่อน ป๊าอาจจะเป็น คนจีนที่แบบ ลูกคนโตแล้วก็ทำงานแบบโดดเด่น จนบางครั้งของติ๊กก็เห็นว่าที่บ้านเอง เขาเรียกว่า อาจจะไม่ให้เกียรติคนที่ด้อยกว่า ซึ่งตรงเนี้ยของติ๊กไม่ชอบมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ต่อให้จะเป็น ลูกป๊าหรืออะไรเงี้ย แต่ของติ๊กเข้าใจว่า เออ สิ่งที่ตรงเนี้ย เราแค่แบบ อย่าไปเอาแบบอย่างตรงนั้น จนของติ๊กมาเจอพระเยซูเนี่ยแหละที่แบบว่า เออ อันนี้คือแบบอย่างที่เราอยากจะทำตาม ก็เลยติ๊กเลยได้จุดเนี้ย นี่แหละครับ
ตบมือดังเลยอ่ะ